สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมกับแม่บัว ก็เลยมาดูมาเยี่ยมลุงลุงรัตน์นะครับผม ที่เคยมาหาลุงอยู่สองสามครั้งนั่นนะอันนี้นะครับผม ทางเดินเข้าไปในบ้านลุงเข้าที่ตามทุ่งนานะครับ ไปดูพร้อมกันเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปดูในป่าของลุงเนี่ยมีเห็ดหรือเปล่า จะไปลองดู ถ้าเผลอมีเราจะได้ไปหา จะได้ถ่ายคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี ดูจ้า นี่นะครับผมทางเดินเข้าไป อันนี้หน้าโฟนก็เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่คือ มีดอกจำปาด้วย นี่แหละครับภาคอีสานหน้าเนี่ยก็มันมีน้ำแล้วนะจ้า โอ้มะม่วงเนี่ยสบมากเลยครับ ทุกคนนี่นะครับผม เดี๋ยวไปทำลงดู พอมีในป่านะมีหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปทำพร้อมกัน เดี๋ยวไปทำไปทำลงดูลงอยู่ไหนเออ สวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ
ลุงกลับจากโรงพยาบาลนานแล้วยังครับ
อีกสองเดือนเนี่ย
สองเดือนเพิ่น
สองเดือนกับสิบมือแม่นบ่สิบ
ก็วันนั้นนะผมกับแม่บัวมาหาลุงก็เลยลูกชายอยู่ครับ ก็เลยมาทาคอนเทนต์นะก็เลยอยากจะทำลงมาว่านายปลาเนี่ยมีเห็ดไหม
โอ้ยมันหมดแล้วบ่มี
อ๋อโอเค
ยังไปหอดยามมันออกฝนตกอีกสองสามเทื่อมันจึงน่าออก
นี่ครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวฝนตกไอ้สองสามเที่ยนะเดี๋ยวจะมาถ่ายคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี ดู เพราะว่า เอฟ ซี คุณแม่ทั้งหลายชอบดูประมาณนั้นนะอ่าขอบคุณครับลุงอยู่สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรอบๆก่อนนะครับ มีอะไรน่าถ่ายบ้างครับโอเคครับอันนี้นะครับพี่น้องลุงเขาทำอยู่ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ไปดูสิแม่บัวทำอะไร
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บัวออกมาหน้าลุงรัตน์จะมาเก็บมะม่วงหิมะสวัสดีค่ะมื้อนี้พากันออกมาเล่นมาเยี่ยมลุง มาเยี่ยมลุงรัตน์มาถามข่าว ได้ยินข่าวว่าเราไปโรงพยาบาลน้องจ๊อบก็เลยอยากมาเยี่ยมลุง มาถามเบิ่งว่าเราเป็นจังไดเราหายดีแล้วล่ะบ่เราออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะบ่ก็เลยมาเลาะเบิ่ง ถามลุงหรือยังเจอลุงแล้วเหรอ
ถามแล้วไปไปถามลุงแล้ว
เออ
ลุงบอกออก กลับมาสองเดือนแล้ว
อืม เออ
ก็เลยเมื่อกี้เนี่ยถามลุงมาว่า หน้านี่มันมีเหตุไหมลุงบอกว่าเดี๋ยวฮะโฟนมันตก
อ๋อ
สองสามรอบก่อน โอเค เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะไปถ่าย คอนเทนต์รอบๆก่อนนะครับหน้าโฟนนี่ น่าดูอะไรบ้างเพราะว่าฮาเมบัวนั่งอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ครับต้นบอนลุง ต้นบอนเนี่ยแหละต้นอะไรไม่รู้ผมก็เรียกไม่เป็นนะจ๊ะ
บอนสี
เห็นไหม เอฟ ซี งามงามจ้ะ เป็นยังไงครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ได้ยินเสียงนกเสียงอะไร เห็นไหมครับ อันนี้นะครับผม แต่รถลกกระท้อนนี่ สูบยากยากเลยเนาะนานแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนกล้วยดิ มันมีอยู่กี่ โอ้นี่นี่ใหญ่มากเลยครับดูสิเดี๋ยวดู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  เห็นไหมครับทุกคน อันนี้ครับ หวีใหญ่มากเลยครับผม เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าลุงอายุมากแข็งแรงมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับเพราะว่าประมาณนี้ก็เลย คิดถึงลุงก็เลย อยากจะมาหาลุงบ้างก็มาถามว่า เพราะว่าโทรศัพท์ผมนี่เปิดกล้องหน้ากล้องหลังไม่ได้ครับ ไม่เหมือนเครื่องแม่บัวเพราะว่า เครื่องโน่นมันเปิดกล้องหน้ากล้องหลังได้ นี่ครับดูสิ ตอนตะไคร้ นี่แหละครับพี่น้อง ขณะผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมยังคิดถึงบ้านนอกเลย เห็นไหมครับ โน่นแม่บัวทำอะไรอยู่ เอฟ ซี ไปดู <laughs> อันนี้เลยนะคนลาวนี่ ได้ยินเสียงนกเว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 ก ดูสิครับมะม่วงลุง เยอะมากเลยนะครับพี่น้อง ลุงมีงัวด้วยเห็นไหมครับพี่น้องทุกคนด้วยจ้า พูดเยอะไปหรือเปล่า <laughs> เนี่ยมะม่วง อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ